มาได้สักพัก ก็ที่ลืมกด ให้ดูหน้าเฉยๆนะวันนี้วันอาทิตย์นะคะ อาทิตย์ที่ 20 สิงหาคม พรุ่งนี้ก็ 21 นะคะ 22 ก็โหวตนายก 24 ก็เลือกตั้งผบ.เหล่าทัพ 4 เหล่า 25 เลือกตั้งผบ.ตร.มาดูซิว่าอะไรจะเกิดขึ้นในสังคมไทยนะวันที่ 22 เนี่ย จะได้ไหมนายกชื่อเศรษฐาคิดว่าไม่ได้ มาแบบเหนื่อยๆกินทองม้วนตัวเองดีกว่า อันนี้เป็นทองม้วนที่อร่อยที่สุด แพงที่สุดและอร่อยที่สุด รสมะพร้าว วันไปยิงปืน ปวดไหล่หมดเลย เขายิงกันแค่ 20 นัด เราล่อทั้งเกือบ100 นัด 90 นัด เลยน้องเขายิงช่วยด้วย ขนาดยิงช่วยกันยังไม่ได้รางวัลเลย เพราะมีแต่คนเก่งๆ โอเคนะคะ เพลงเข้ารายการซะเดี๋ยวจะเตรียมตัว บ๊ายบาย